แมน วันนี้มาคุมงานใช่ไหม วันนี้เจ้ามาคุมงานด้วย โอ้โห ไหน ดูดิทำดีไหม
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมี น้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกลิ่ม ถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกดึงจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรง เปลี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ ส่งเปลี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ เสียงปรบมือสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะเนี่ยแม่บ้านเริ่มดวลแก้วกันแล้ว ตอนแรกก็นั่งสลับกันอยู่หรอกชายหญิงชายหญิงสักพักไปรวมหญิงหญิงหมดแล้ว <laughs> น่ารักเขาบอกผู้หญิงกินเหล้าน่ารักจะตาย นะ ฮะ ลงมานี่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางไมค์แป๊บ
ฮะ
วางไมค์แป๊บ ไปเอาตังค์ก่อน
<laughs> เอาจัดไปจัดไปเดินดีๆระวังล้ม ต้องทักมันก่อนเดี๋ยวมันลื่นเนี่ยไม่ได้ โอ้ อ๋อลงไปเอาตังค์ต้องดึงกางเกงขนาดนั้นด้วยเหรอ ไอ้นี่ อ๋อนะ